ครับก็ไปดูเรื่อง The iCon กันสักนิดหน่อยคุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับกรณีของ The iCon ตอนนี้หลังจากที่ 18 บอสก็ยังคงอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็ต้องรอที่จะประกันตัวออกมานะครับในการต่อสู้ในคดีของชั้นศาลต่อไปนะครับก็รอเป็นผัดๆไปนะฮะรู้สึกว่าจะมากี่วันนะพี่หมวยอันเนี้ย48
ค่ะ ผัดละ12 4ผัดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมน่าจะ40กว่าวันก็เดือนกว่าใช่ไหมฮะตำรวจก็ต้องสรุปให้ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะต้องอะไรยังไงต่างๆนานานะครับแต่ในระหว่างนี้คุณผู้ชมครับมันก็มีประเด็นที่มันแตกแขนงออกมาอีกนะครับถามว่าแตกแขนงอะไรแน่นอนครับเรื่องของทนายความไม่ว่าจะเป็นทนายความของทางฝั่ง คุณพอลเองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศด้วยเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องคนที่ไปเป็นนักร้องที่ไปวิ่งเงินนะมีทั้งพระเอกนางเอกนะ
ค่ะ
หมายถึงผู้ชายกับผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีทนายด้วย นะทนายที่ว่าไปเรียก7 ล้านต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วก็ยังมีทนายของทางคุณมินพิชยานะฮะ
อืม
มีทนายของมินพิชยาเนี่ยก็คือคุณชูชาติกันภัย
อืม
คุณชูชาติโพสต์แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาลองดูฮะ
แต่ละตัวแต่ละตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านจะมาตีเยี่ยมที่
โพสต์ไว้นะครับ คุณชูชาตินะคุณชูชาตินี่นะคุณชูชาติกันภัยบอกว่าคิวต่อไปอัยการคนดัง ทนายหิวแสงสื่อบางช่องปั่นกระแสแกล้งให้ต้องรับโทษอาญาคุกรออยู่
อื
นี่
ม
เนี่ยนะฮะคือเอาตรงๆนะ
อืม
ไม่ได้จะออกตัวนะแต่ผมดูอย่างเงี้ยผมรู้เลยมีใครบ้าง
ค่ะ
แต่ไม่มีผมในนั้นแน่
โอเค อัยการทนายแล้วก็สื่อ
สื่อบางช่องเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรา
ค่ะ
นี่
อืม
แต่ก็มีอันเนี้ย ผมว่าผมรู้
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
<laughs>
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ
ทีมข่าวพยายามโทรหาทางทนายนะคะแต่ว่าทางทนายเนี่ยบอกว่าอยู่เรือนจำไม่สะดวกคุยแล้วหลังจากนั้นวางสายไปค่ะ
เนี่ยครับ ก็อันนี้เป็นมุมของทนายชูชาตินะครับที่เป็นทนายของทางคุณมินหรือบอสมิน เนี่ยนะครับ